วันนี้มาพบกับน้องสแตมนะคะ ที่ปรึกษาการขายของ Ford Showroom พระราม ห้า วันนี้เราอยู่กับตัวเจ้า XLS นะคะกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้แต่งหนักแต่งเต็มเลยนะคะคันนี้นะคะ เรามาดูว่าชุดแต่งคันนี้นะคะ แต่งอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราเพิ่มนะคะตรงนี้นะคะ เป็นกันชนหน้านะคะของ Outlander นะคะ มีไฟด้านซ้ายเข้ามาด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็กระจังหน้านะคะที่พลาดไม่ได้เลยจะเป็นตัว F O R D นะคะ สีดำตัดแดงแบบนี้แล้วก็มีไฟนะคะ สาม จุดนะคะแบบนี้ และตรงด้านหน้าฝากระโปรงนะคะ จะเป็นสกู๊ปนะคะ ติดเป็นตัวรูปม้านะคะ สีแดงแบบนี้ดำตัดแดงนะคะ และเรามาดูด้านข้างค่ะ คันนี้เขาแต่งอะไรนะคะ และเราเพิ่มตรงนี้นะคะ เป็นคิ้วล้อนะคะ แบบมีหมุดนะคะ แบบนี้ และขนาดล้อของเขานะคะ เป็นขนาดล้อขอบ สิบแปด นะคะ คันนี้ไม่ได้ยกนะคะ ใส่เป็นล้อขอบ สิบแปด นะคะ ยางซูแม็กนะคะ ตัวนี้ทำให้วิ่งบนสภาพพื้นท้องถนนเนี่ยไม่เสียงดังนะคะ ไม่แบบ ไม่ขรุขระจนเกินไปนะคะ ตัวนี้นะคะ เพราะว่าเราใส่ยาง เอ ที ให้กับลูกค้านะคะ และเห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนตรงบันไดข้างนะคะ เป็นของ ที ดับเบิลยู ไอ นะคะ สีแดงแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ใส่กิมมิกนะคะ สติกเกอร์นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าลูกค้าเห็นแล้วมันจะมีแบบสีเป็นเทาๆนะคะหม่นๆ เพราะว่าตัวรถเนี่ยเป็นสีเทาเราก็เลยใส่สติกเกอร์นะคะ เป็นเทาหม่นๆแบบนี้ แล้วก็มีตานะคะ ตรงนี้สีแดงนะคะ และที่พลาดไม่ได้เลยสำหรับช่วงนี้นะคะ ลูกค้าจะติดตรงกันรอยนะคะ ตรงนี้นะคะ เบ้ามือจับนะคะ ตรงนี้ใช้งานเนี่ยใช้งานได้จริง เพราะว่าเวลาเราเปิดประตูอย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นรอยง่ายนะคะ อย่างนี้เลย และตรงนี้นะคะเราติดเพิ่มเติมขึ้นไปนะคะ คือราวหลังคานะคะ ตรงนี้เน้นสวยงามนะคะ ลูกค้ายังไม่สามารถที่ใช้งานได้จริงนะคะ และต่อมานะคะ ตรงนี้ก็ใส่เป็นตัวกันรอยนะคะ ตรงฝาถังน้ำมันนะคะ เราให้ชุดแต่งลูกค้าคือชุดครอบรอบคันนะคะ เราจะกันรอยนะคะ ในส่วนของตัวรุ่น XLS นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงครอบไฟหน้าครอบไฟท้าย แล้วก็ชุดครอบตรงเบ้ามือจับครอบฝาถังน้ำมันนะคะ เพื่อให้กันรอยได้ดีนะคะ ตรงนี้ และเรามาดูนะคะ roll bar แบบนี้นะคะ เป็นของ Outlander เป็น roll bar แขนยาวนะคะ ตัวนี้ถ้าเราเบรกนะคะ จะมีไฟนะคะ ติดตรงด้านท้ายนะคะ มันจะมีไฟนะคะ ตรงนี้ สีแดงก็สีขาว และรุ่น XLS นะคะ เราเปลี่ยนไฟนะคะ ไฟท้ายให้เป็นไฟแบบตัวท็อปเลยนะคะ ตรงนี้เราเปลี่ยนมาใส่ตัวที่ครอบด้วย จะเห็นว่ามันโดดเด่นขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนเนาะ และตรงท้ายกระบะนะคะ เราใส่ตัวครอบนะคะ F O R D ทำให้รถนะคะ มีดูเป็นแบบมิติมากขึ้นนะคะ แล้วเราก็ติดตรงนี้นะคะ เป็นแบบสีนูนๆแบบนี้นะคะ Ranger นะคะ และที่พลาดไม่ได้เลยชุดแต่งของเขานะคะ จะทั้งข้างหน้าและก็ด้านหลังนะ ด้านหลังก็เป็นของ Outlander เช่นเดียวกันนะคะ กันชนหลังนะคะ เป็นแบบเหล็กนะคะ ตรงนี้ก็สามารถส่งไฟสว่างนะคะ ได้ดีเลย แล้วก็มีห่วงลากจูงนะคะ ตรงท้ายใช้งานได้ด้วยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ คันนี้เป็นตัวรุ่น XLS ในราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่แต่งแบบชุดแต่งแบบ เหล็กรอบคันเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากแต่งแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถทักเข้ามาได้นะคะ ที่ช่องของสแตมเองนะคะ หรือว่าโทรเบอร์ add ไลน์ได้เลยนะคะ อยากแต่งแบบนี้หรืออยากใส่ล้อนะคะ ที่เป็นขอบ ยี่สิบ ออฟลึกมากกว่านี้ หรือว่าอยากยกนะคะ เพราะว่าคันนี้ลูกค้าเน้นใช้งานโดยทั่วไปเนาะสแตมก็จะแนะนำว่าให้ใส่เป็นขอบ สิบแปด หรือ ยี่สิบ นะคะ ไม่แนะนำให้ยกเนาะแต่ว่าถ้าลูกค้าเน้นออฟโรดเราจะมาคุยในเรื่องช่วงล่างกันใหม่นะคะ คันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ สีเทาดำตัดแดงแบบนี้ดุดันไม่เกรงใจใครเลยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็มาพบกันใน อี พี หน้าว่าน้องสแตมจะแต่งชุดแต่งแบบไหนให้กับลูกค้าอีกนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ